กลางดึกคืนนั้นฝนตกหนัก ลมพัดแรง ผมขับรถหลงเข้าไปในซอยเปลี่ยวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปที่บ้านทรงไทยโบราณหลังใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางความมืด ผมตัดสินใจจอดรถ เพราะฝนเริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก บ้านหลังนั้นดูเก่าแก่และทรุดโทรม แต่ก็ยังคงความงดงามไว้ ผมมองเข้าไปในตัวบ้านผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มอยู่ เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนมีคนอยู่ข้างใน ตอนนั้นเองที่ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าต่าง เธอสวมชุดไทยโบราณสีขาว ผมยาวประบ่า ใบหน้าซีดเผือด จ้องมองมาที่ผม ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมพยายามตั้งสติและคิดว่าตัวเองคงตาฝาดไป แต่เมื่อมองไปที่หน้าต่างอีกครั้ง เธอก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับเขยื้อน ราวกับรูปปั้น ผมตัดสินใจสตาร์ทรถ และรีบขับออกมาจากตรงนั้นอย่างเร็วที่สุด ตลอดทางที่ขับรถกลับ ผมรู้สึกเหมือนมีใครมองตามมาอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งกลับถึงบ้าน ผมก็ยังไม่หายจากอาการขนลุก ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนผมบอกว่าบ้านทรงไทยหลังนั้นเป็นบ้านร้าง มีคนเคยเห็นวิญญาณผู้หญิงใส่ชุดไทย ออกมาปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่กล้าขับรถผ่านซอยนั้นอีกเลย และยังคงหวาดกลัวทุกครั้งที่นึกถึงใบหน้าซีดเผือดของผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่หน้าต่างในคืนฝนตกหนัก